สวัสดีครับ ก็วันนี้ Subspace แม่กลองนะครับ เราได้บอร์ดมาลองพายอยู่ สอง บอร์ดนะครับ เป็นบอร์ดมาจากทาง Whitewolf ให้มาทดสอบนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางอารัตและ Whitewolf มาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ บอร์ดที่เราจะมาทดสอบกันวันนี้คืออะไรบ้างนะครับ นี่ครับข้างหลังผมนี่เลย
บอร์ดที่จะ test ในวันนี้นะครับ เป็นบอร์ดทรง All around นะครับ มีความยาว สิบ ฟุต สิบ นิ้ว กว้าง สามสิบสอง นิ้วนะครับ หนัก สิบสี่ กิโล รับน้ำหนักได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ภายนอกนะครับเป็นวัสดุ พี อี Polyurethane ส่วนภายในเป็น พี ยู Foam มี สอง ลวดลายให้เลือกนะครับ เป็นสีแดงจะเป็นรุ่น titan ซึ่งจะเป็นลายหมาป่า ส่วนสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นลายตะเพียน ปลาตะเพียนนะครับ กับคลื่นนะครับ สวยงามทั้งสองรุ่นเลยนะครับ โอเค คราวนี้เรามาลองดูลักษณะโดยรวมทั่วไปนะครับ ลักษณะโดยรวมนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ดแบบท้องแบนราบเรียบนะครับ ไม่มีรอยหยักนะครับ ซึ่งบอร์ดประเภทนี้จะเหมาะกับการพายในน้ำเรียบนะครับ เป็นหลักนะครับ ส่วนช่องฟินใส่ฟินนะครับ จะเป็นช่องที่ไม่เหมือนที่อื่นตัวอื่นนะ จะใส่ฟินจากด้านหลังกดเข้ามาด้านหน้านะครับ ตัวจับยึดสำหรับแบกบอร์ดนะครับ ก็จะมีเป็นช่องตรงกลางรับมือได้ครับ เหมือนกับพวกบอร์ด starboard หรือบอร์ดอื่นๆนะครับในช่องนี้น่าจะมีคานอยู่ตรงกลาง ซึ่งอาจจะเกะกะนิดนึงแต่ก็โอเคนะครับ ยังสามารถใช้ยกบอร์ดได้ดีครับ เมื่อลองยกขึ้นมานะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ จะมีน้ำหนักหนักไปทางด้านหลังนะครับแล้วก็ยังมีนะครับ บอร์ดตัวนี้จะมีเชือก bungee cord ให้ตรงด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ไว้สำหรับพกติดใส่ของได้เป็นปกตินะครับ คราวนี้เราเอามาลองลงน้ำดูนะครับ ความรู้สึกตอนแรกนะครับในการยกบอร์ดลงน้ำนะครับ จะรู้สึกว่าด้านหลังมันจะหนักกว่าด้านหน้า พอเอามาลงน้ำปุ๊บเนี่ย บอร์ดมันจะมีความดิ้นอยู่นิดนึง แต่สามารถยืนได้โดยไม่ล้มนะครับ ก็ต่อให้โยกบอร์ดแรงๆ ซ้ายขวาซ้ายขวา ก็เอาอยู่ คือก็ค่อนข้างจะ stable นะครับ บอร์ดตัวนี้ อีกแต่ว่าคราวนี้พอลองกระทืบดูนะครับ เหยียบๆ เพราะว่าบอร์ดมีความอ่อนตัวนะครับ ก็คือมันจะยืนยืน ก็ ไม่แข็งเหมือนบอร์ดอื่นเนาะ ครับคราวนี้ก็พอลองโยกซ้ายขวาก็ โอเคครับไม่ไม่ร่วงง่าย แล้วก็ได้ลองพาย tracking นะครับทดสอบการพายให้เป็นเส้นตรงนะครับ ก็เพราะว่าบอร์ดสามารถ พายให้เป็นเส้นตรงได้ดีนะครับไม่ เลี้ยวหรือแกว่ง ครับวันต่อมานะครับผมก็มีโอกาสได้เอาบอร์ดมาทดสอบกับทริปนะครับเป็นทริปพายเที่ยวที่เขายี่สานนะครับ ก็ ที่นี่วิวจะสวยงามนะครับก็ได้เอาบอร์ด Whitewolf มาลอง ก็ผลปรากฏว่าเราพายกันสิบแปดกิโลมีเพื่อนพายทั้งหมดประมาณ ห้าคนนะครับ ผมก็พายเกาะกลุ่มกับเพื่อนๆได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับบอร์ดตัวนี้ ที่จะมีปัญหานิดนึงก็คือเนื่องจากว่าผมเอากล้องไปด้วย แต่ว่าบอร์ด ตัวนี้นะครับมันจะค่อนข้างปิ่มน้ำเพราะฉะนั้นจะทำให้กระเป๋ากล้องเนี่ยจะเปียกน้ำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าอุปกรณ์อะไรวางไว้บนบอร์ดต้องระวังนิดนึงนะครับ การพายถือว่าโอเคนะทำความเร็ว คล่องตัวอะไรอย่างนี้ ได้ทำได้ดีครับพายสนุกนะครับเป็นบอร์ดที่พายสนุกในราคามิตรภาพมากๆนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจ ก็ลองติดต่อสอบถามได้ที่ Whitewolf นะครับบอร์ดตัวนี้ สำหรับการทดสอบบอร์ด Whitewolf ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับและใครสนใจพาย SUP นะครับอย่าลืม SUP Space แม่กลองนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพ มาได้ตลอดครับสวัสดีครับ